ทำไมอ่ะ
สวัสดีค่ะ
กูเล่นเทเลแกรม กูไม่อายด้วยทำไมอ่ะว่าไง
ว่ายังไง
เอ้าไม่ใช่มึงอ่ะว่ายังไงไอ้เฮียมึงจะทวนคำถามทำเฮียอะไรอ่ะ
<laughs> โอเคค่ะ ก็เดี๋ยวหนูจะอัปเดตให้คุณน้าฟังนิดนึงก็คือทางอานาชีกับทางเซนเซียค่ะก็ตีจบกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะคุณน้า
เออ
แต่ทีเนี้ยค่ะเมื่อวานเนี้ยมันจะมีเหตุการณ์หนึ่งในWhatsApp แล้วกันนะคุณน้า
แป๊บหนึ่ง เฟซ IC กูยุ่งไม่ได้ มันก็คือเฟซข้างนอกเข้าใจไหมฮะ มันคือเฟซข้างนอก มันคือเฟซข้างนอก ถ้ามึงอยากได้ไอ้นี่มึงก็ไปเคลียร์กันเอง เวนกูไม่ยุ่งกูไม่สนบ้าป่ะกูอยู่แค่ในเมือง อันนั้นมันชีวิตส่วนตัวพวกมึงจะไปโพสต์ด่ากันมึงจะไปโพสต์โคตรพ่อโคตรแม่มึงก็เรื่องของมึงเหอะไอ้เหี้ย มึงก็ไปหวดกันเองข้างนอกเด็เออ บ้าปะเนี่ยจะให้ห้ามได้ไงอ่ะ
ครับพี่ยู
พี่อยู่เลยครับ
แล้วเรื่องมึง
พี่ดึงผมมา
ตอนไหน
พี่อยู่ดีครับ อ้าวได้เดี๋ยวนี้พี่อยู่หญิงนะพี่หวัดดีหวัดดีแล้วไม่
ไม่ใช่ด่ายโบอยู่พี่
นี่เลย
ด่ายโบอยู่
ครับ
จะมาขออนุญาตครับว่าจะขอสัมปทานตึกส่วนหนึ่งครับไป
ขอ
ทำอะไรบางอย่าง นะจะไปดูก่อนไหม
ไปทำอะไรพี่
ทำเกี่ยวกับ แข่งขันล่าสุดทุกซีซั่นของเรา ขอสัมปทานตึกตึกหนึ่ง
คืออะไรพี่
จะทำเป็น Hall of Fame ใหม่
อ๋อเป็นไอ้นี่ใช่ไหมเป็น
ซีซั่นใช่ครับ
ไอ้นี่ใช่ไหมพี่เขาเรียกอะไรนะเป็นหอคอย
ใช่เป็น Hall of Fame เป็น museum สำหรับแข่งขันทั้งหมดที่เราเคยจัดมาครับ
อ๋อ ได้พี่
จะย้ายจุดทั้งหมด
ครับพี่
เลยจะมาขอสัมปทานตึกตรงกลางเมืองที่เป็นเหมือนศาลากลางครับขอซื้อสัมปทาน
อ๋อได้พี่ได้ครับ
ใช่
มันไม่หน่วงใช่ไหมพี่มันอยู่ใต้แดนเขียวนะ
เดี๋ยวทำเป็น MO ครับไม่น่าหน่วง
โอเคครับพี่ครับ
นะครับโบทจ่ายตังค์ด้วยเราซื้อตึกเขา
เอาตังมาโบ
นี่เดี๋ยวเราจะซื้อตึกโรงพยาบาลนะครับพี่ยู
พี่อยู่อายุเยอะกว่าพี่ยู40แล้วครับ
เออโรงพยาบาลเมื่อวันว่านคุยแล้วครับแล้วไอ้ควายไม่ได้ฟัง
พี่ยู40 แล้วครับโล
ไม่ได้รู้เรื่องเลย
เอ้า ครับอะไรอ่ะ
แต่ทำอันนี้นี่แทนเดี๋ยวไว้ค่อยว่ากัน
ไอเมโล
ค่ะคุณน้า
นะไว้ค่อยว่ากัน
ต่อมา
เอาอันนี้ก่อน
โอเคโอเคครับ
จ่ายตังค์ด้วยซื้อตึกราคา
คือเมื่อวานนะคะก็ ระหว่างทางอาราชีกับทางเซนเซียค่ะก็ค่อนข้างที่จะจบ ไปได้ด้วยดีแล้วก็มีการแบบว่าผู้ชมกันด้วยทั้งสองฝ่ายอะไรอย่างนี้ก็คู่นี้ไม่น่าจะมีปัญหาอะไร แต่ว่าปัญหานะคะจะเกิดขึ้นใน WhatsApp ค่ะหนูส่งรายละเอียดให้คุณน้าดูในมือถือ ก็คือมีข้อความโพสต์ขึ้นมา อย่างนี้แต่ว่าเขาได้ทำการขอโทษขอโพยกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาแจ้งว่าแบบว่าในตอนนั้นเนี่ยเขาโดนยิงกดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ตำรวจได้ออกไปจากพื้นที่เรียบร้อยแล้ว
อ่า
ตำรวจส่วนใหญ่ออกไปแล้วแต่ว่ายังสไนยังไม่ออกอะไรประมาณนี้เขาก็เลยได้มีการพูดคุย กับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วเขาบอกจบกันด้วยดีกับตำรวจบุคคลดังกล่าว
อ่าฮะ บุคคลดังกล่าวก็คือไอ้ดำ
คนโพสต์ดังกล่าวคือ DOV ดำค่ะคุณน้า
อ่า
ก็เลยส่งรายละเอียดตรงนี้มาให้คุณน้าดูอีกทีหนึ่ง
อืม
แต่เขาบอกว่าไอ้นี่นะคะเขาบอกว่า
เป็น
ผมขอโทษแล้วนะครับผมจบดีผมไม่ได้อะไรเลยเขาบอกอย่างนี้ใช่
เออเออ โอ้ยเฮีย วัยรุ่นวัยรุ่นหัวร้อน วัยรุ่นหัวร้อนซ่อนเงื่อน แล้วไงต่ออ่ะต่อดิ
ก็ตรงส่วนนี้อะค่ะก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มเติมแล้วก็ตรงส่วนนี้อะค่ะก็
อยากได้ดวงกลางน้ำโอ้
ในสกอร์ที่จบไปก็จะอยู่ใน
เกลียด
ส่วนของ มูลค่าเกินไปนิดหน่อยค่ะคุณน้าก็จะเป็นมูลค่า0 ต่อ 35 ล้านค่ะคุณน้าเกินไป10 ล้านนิดหน่อย
อืม
อันนี้แล้วก็อันนี้คุณน้าจะพูดคุยกับทางอาณาชีเลยไหมคะ
เขาอยู่ไหมล่ะ
เดี๋ยวขออนุญาตตามให้สักครู่หนึ่งนะคะ
ก็คืออันเนี้ยคือกูกำลังสงสัยอยู่ว่าตอนแรกกูให้มึงดู
ค่ะ
ว่ากูยังไม่ได้สนับสนุนแก๊งไหนบ้างแล้วทำไมมันตกหล่นอ่ะ
ค่ะ คือ มันต้องแจ้งอย่างนี้ค่ะว่าสมมติแก๊ง เหล่านี้ค่ะเป็นแก๊งที่ นานกว่าแก๊งปัจจุบัน
แล้วมันมีอีกไหม มีอีกไหมที่ตกหล่นแบบเนี้ย
คือคุณน้าคะถ้าเกิดสมมติว่าตกหล่นก็จะต้อง ไล่ไปทั้งหมดเลยนะคะ
เอาแบบที่ยังอยู่ดิที่ยังอยู่
ก็ต้องไล่กลับอะค่ะต้องไล่กลับทั้งหมดเพราะว่า แก๊งที่อายุเยอะกว่าณปัจจุบันเนี่ย เขา จะได้รับการสนับสนุนเนี่ยน้อยกว่าแก๊งใหม่
อ่า
ใช่เพราะว่าด้วยต้องบอกว่าด้วยการหาเงิน ในแต่ละยุคสมัยที่เราสนับสนุนดีกว่ามันก็เลยแบบว่า จะไม่เท่ากันเพราะว่าในยุคนั้นมูลค่าเท่านั้นก็คือเยอะแล้ว